กด Like ใช่เลย โรงเรียนกำเนิดวิทย์ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขาบนเนื้อที่กว่า เก้าร้อย ไร่ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีอาคารเรียนที่ออกแบบให้เอื้อต่อการเรียนการสอน ผสมผสานความเป็นไทย และความเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ที่มีบรรยากาศของความเป็นวิชาการ และการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และด้วยบรรยากาศที่สวยงามนี้เองครับทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนที่สวยงาม และมีบรรยากาศที่น่าเรียน ด้วยสภาพแวดล้อมที่สวยงามของโรงเรียนแห่งนี้ที่แทรกตัวอยู่ตามป่าเขา ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักเรียนหลายคนอยากที่จะมาเรียนที่นี่ครับ
หนูชอบที่นี่เพราะมันดูร่มรื่นดีค่ะ เพราะว่าหนูชอบอะไรที่มันเขียวๆอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างที่นี่หนูว่าอุปกรณ์เป็นที่ที่มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่พร้อมที่สุดแล้วในประเทศไทย
โรงเรียนแห่งนี้อยู่ในรูปแบบโรงเรียนประจำใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน นักเรียนรุ่นแรกนั้นมี เจ็ดสิบสอง คนครับ แบ่งออกเป็น สี่ ห้องเรียน ห้องละ สิบแปด คน และนักเรียนทั้ง เจ็ดสิบสอง คนนี้นะครับ เป็นนักเรียนที่คัดมาจากเด็กมัธยมศึกษาปีที่สอง จากผู้ที่เข้าสอบแข่งขันทั่วประเทศกว่า ห้าพัน คน ซึ่งเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆทั่วประเทศนั้นใฝ่ฝันอยากจะมาเรียนที่นี่
โรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กตัวหนึ่งของภาพใหญ่ในการพัฒนากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ คือขณะนี้เนี่ยถ้าเรามองดูกำลังคนที่จะ มาทำการค้นคว้าวิจัยสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศเนี่ยเรา เก็บไว้ว่ามีน้อยมากๆนะครับ
ผมเออเขาเรียกชอบการทดลอง
เออ
อยู่ที่โรงเรียนเก่าอ่ะมันได้ยินแต่ทฤษฎีผมไม่ชอบอ่ะ
เออ
ผมชอบทดลองจริง
อ๋อชอบทำจริงให้เห็นไปเลย
เออ ใช่ใช่
อ๋อหอนี่คือที่เขียนเข้ามา
ใช่ครับ
อ๋อพวกชอบของจริงมากน้องแจ๊บอ่ะน้องแจ๊บอ่ะ
ก็ปกติที่โรงเรียนเขาก็ไม่ค่อยมีทดลองเหมือนกัน
อ่าฮะก็เลยอยากจะ
ค่ะก็ ค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีอุปกรณ์อะไรพร้อมมากกว่า
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่สำคัญเด็กนักเรียนจะได้รับทุนการศึกษาทุกคนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในการเล่าเรียนด้วยครับ ยิ่งทำให้โรงเรียนกำเนิดวิทย์แห่งนี้เป็นโรงเรียนในฝันของเยาวชนไทย คุณผู้ชมครับ นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะมุ่งเน้นในการสร้างนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยอย่างจริงจังแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญ ก็คือเรื่องของจิตสาธารณะ เป็นคนเก่งและต้องเป็นคนดีด้วย แบบนี้กด Like ใช่เลยครับ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน